เฮ้ย ได้ของเขียวอีกแล้วบอส
ได้สนับเข่ามาพี่ ได้กล่องด้วยล่ะ
โล่งเกินไปอะ
เดี๋ยวดูก่อนว่าแบรนด์เซตเดียวกันวะ
เล่นโง่ๆตอนแรกก็เล่นโง่เลย
อ๋อ
ได้ซองปืน เอช ดับเบิลยู อีกแล้ว อันเดิมเลย
โอ้
Medical Assistant ว่ะ
เห็นเหรอ
ได้คลาสสิก เอ็ม สี่ สี่ คาบายมา
โอ้โห อยู่กันเป็นแก๊งเลยฮะ
เก้าหมื่นหนึ่งอะ
ว้าว ว้าวกูตายวงนะ
คือไทยวงนะ
มึงไม่ได้คิวกูหรอก
ได้ M ได้ เอ็มสี่
บอก
ห้า เอ
เลย
ได้คาบายมาตัว
ขอคนนึงไม่ต้องเล่นไอ้ควาย
กล่อง
ใจลมๆใจลมๆ
วิเปิดกล่องได้สนับเข่าไพ่ด้วยแหละ
ไพ่เหรอ
พาราทูเปอร์เอส
สอง
สนับเข่าไพ่กับอันเมื่อกี้ได้สนับเข่า ongoing มา เหมือนเหมือนไอเนี่ย เหมือนกล้อง
ไม่น่าใจร้อนรีบออกมาจากถังเกาะเลย
ทำไมฮะ
เหมือนเหมือนกล้องฟิล์ม
เก็บลองเก็บ อย่างน้อยนะ
โหคาบาย
เก็บคนใจร้อนไปสองคนได้คือดี
เยี่ยม
เข้ามาไม่มีชั้นเชิงไง
คาบายแบบบวก reload speed ด้วยว่ะ
บวก reload speed เดี๋ยวผมย่อยไอ้พวก mod ก่อน mod เต็ม
ได้ไหมภาพ